ตอนนี้ผมมาถึง โรงเรียนเก่าของผมแล้วนะครับนี่ครับโรงเรียนวัดสุวรรณาราม ที่ผมได้ย้ายจากอยุธยา จากป หนึ่ง อยุธยาผมก็มาต่อป หนึ่ง ที่นี่นะไม่ได้มาต่อป สอง ป หนึ่ง ที่นี่ ก็ถามว่าจบไหมจบที่นี่ครับ แต่ก็จบจบปอะไรจบป หนึ่ง เหมือนเดิมนะฮะ มาดูในโรงเรียนนะฮะโรงเรียนอาจจะแปรสภาพเปลี่ยนไปเยอะเลยนะฮะ นี่คืออาคารเรียนนะครับในสมัยก่อนเนี่ย อาคารจะมีแค่สองชั้น มีชั้นล่างกับชั้นบนแล้วก็ ข้างล่างนี่จะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าใต้ถุนแล้วกันใต้ถุนโรงเรียนพวกผมจะวิ่งเล่นตรงนี้ในอดีตก็จะเป็นเสาธงนะฮะพวกเราจะมาเข้าแถวกันตรงนี้นะฮะ ผมก็เรียนในสมัยนั้นก็มีครูที่สอนผมครูพละก็เป็นครูวันชัย แล้วก็ครูประจำชั้นมีครูครูปีกแล้วก็มีครูนวลจันทร์นะครับที่สอนผม ตั้งแต่ป หนึ่ง ยันป หนึ่ง แล้วกันนะครับเพราะว่าผมเรียนแค่ป หนึ่ง ไม่เคยได้ขึ้นป สอง มาเรียนหนังสือก็มาเรียนเฉพาะวันศุกร์ กับวันจันทร์วันศุกร์นี่มาเรียนเอากันบ้านวันจันทร์มาส่งกันบ้านนอกนั้นโดดเรียนตลอดนะฮะจนไม่จบป หนึ่ง จนต้องในประเทศตัวเองออกจากโรงเรียนนี้ไปจนถึงปัจจุบันนี้ ผมก็ มีวุฒิการศึกษาแค่ป หนึ่ง ไม่ได้ขึ้นป สอง นะครับ เมื่อก่อนอดีตโรงเรียนนี่จะเป็นไม้หมดเลยนะฮะ แล้วก็มีลานนี่จะกว้างมากแต่ตอนนี้สภาพก็เปลี่ยนไปตามอัตภาพนะ วิวัฒนาการขึ้นไปเรื่อยๆโรงเรียนก็มาตรฐานขึ้นเรื่อยนะครับ ก็ขอบคุณโรงเรียนนี้ที่ให้การศึกษาผมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสระอิสระอีสระอาสระอานะฮะสระโออะไรแล้วแต่ต้องกออากาขอขาผมก็ได้เรียนรู้ที่นี่มากมายพอสมควรเหมือนกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวตามไปผมจะพาไปดูร้านขายยาชื่อร้านหมอหงวนเป็นร้านที่เก่าแก่จริงๆของหลังตลาดวัดทองนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูตลาดวัดทองที่เขาเรียกตลาดวัดทองเป็นตลาดที่เป็นร้อยปีเลยนะครับเป็นร้อยปีเลยแล้วก็จะมีร้านขายยาเป็นร้านโบราณซึ่งชื่อร้านหมอหงวนแต่ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่านะครับเป็นยาจีนยาต้มยาหม้ออะไรเงี้ยแต่ผมจะแนะนำให้ท่านรู้จักกับเพื่อนผมคนหนึ่งเป็นเด็กที่นี่เลยนะเกิดตรงนี้เรียนหนังสือที่นี่แล้วเรียนหนังสือปเดียวกับผมปหนึ่งเรียนด้วยกันนะฮะคุณเป๊กนะตอนนี้ก็เป็นนักข่าวเหมือนกันนะนี่ครับเพื่อนผม เป็นไงเพื่อนตอนนี้อยู่ที่นี่ตอนนี้ชุมชนของเราเป็นไง
อ่า ชุมชนก็
ก็สงบเรียบร้อยดี
สงบเรียบร้อยก็มีอะไรนิดๆหน่อยๆเหมือนกับธรรมชาติของชุมชนทั่วไปคือยาเสพติด
ทั่วไป ครับนี่เราก็พยายามช่วยกันดูแล
ช่วยกันดูแลอยู่
ไม่และโดยเฉพาะผมก็เคยติดมาทุกอย่างไม่จะเป็นแคปหรือผงขาวอะไรเงี้ย <laughs> ก็เสพมาทุกอย่างนะแล้วก็ไม่ดีเลยหนูๆน้องๆนะครับดูเป็นตัวอย่างแต่อย่าดูเอาเยี่ยงอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะให้พาไปดูร้านหมอหวนยังอยู่ไหม
อยู่อยู่
ยังอยู่นะ
อ่าแต่ว่าเป็นมรดกแล้วลูกหลานเขารับมา
อ๋อสืบเป็นทอดๆยังเหมือนเดิมนะก็
แต่ยังเปิดขายปกติ อ่าเวชภัณฑ์อะไรอยู่ครบหมด
เป็นร้อยปีเลยได้นะ
เป็นร้อยปี
ไปครับไปดูกันครับ นี่นะครับเรามาถึงร้านหมอหงวนแล้วนะฮะแต่ว่าวันนี้ เขาจะปิดวันอาทิตย์วันนี้เรามาถ่ายทำตอนวันอาทิตย์พอดีตรงกับวันอาทิตย์พอดี ก็เลยไม่ได้เห็นภายในร้านนะครับเดี๋ยววันหลังจะเก็บภาพให้ท่านดูแล้วกันนะครับ
อายุแปดสิบปี
นี่ อายุแปดสิบปีนะฮะร้านนี้ร้านนี้แปดสิบปีนะฮะอายุของร้านแปดสิบปีเดี๋ยวผมจะพาท่านไปชมตลาดเก่าแก่เป็นร้อยปีเหมือนกันนะ
ของร้านนี้
คือตลาดวัดทองเนี่ยเป็นตลาดที่ขายอาหารสด กับข้าวสดนะฮะแล้วก็จะพาไปดูริมคลองบางกอกน้อย นี่เห็นไหม นี่ทรงยังโบราณ
นี่เป็นอาคารเดิมๆนะไม่มีเปลี่ยนแปลงอะไรเลย
ใช่ไหม ดูก็ยังเป็น
แต่ผมอยู่ที่นี่มาหกเจ็ดสิบปีเนี่ยตรงนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
ยังเป็น อ่ายังเป็น
การค้าอะไรอ่า
ประตูแบบบานพับเลยเป็นประตูแบบห้องแถวไม้บานพับ
เดิมๆตลาดก็ไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างอะไรเลย
ตลาดก็ยังเดิมๆที่ที่เท่าเดิม
อ่าเมื่อก่อนเป็น อ่าเป็นแผงไม้แต่ตอนนี้เป็นปูนพัฒนาไปตามนั้น
ที่ของตลาด ใช่ ใช่
เพราะว่าหนูเยอะเหลือเกิน
นี่ก็เลยแบบพัฒนาให้เป็นปูน
อ่า
เมื่อก่อนนี่ก็จะเป็นไม้
แต่วันนี้ล้างแล้วนะ
ตอนนี้ไม่ได้ขายแล้วตลาดไม่มีแล้วนะครับท่านผู้ชมครับคือตลาดเนี้ยไม่มีไม่ได้ขายไม่ได้ทำอะไรแล้ว
ไม่ได้ขาย
คือนี่ดูเสานะเสาอย่างโบราณนี่ดูหลังคาดูดูดูหลังคาดูจั่วนะฮะ
อ่า
ก็ ดูนะฮะยังเป็นแบบโบราณอยู่เลยนะฮะ
มีช่วงหนึ่งเขาพัฒนาให้เป็นตลาดเสาร์อาทิตย์ตลาดไร้คานแต่ไม่ประสบความสำเร็จ
อ๋อ อ๋อ ครับ
ก็เลิกลาไป
นะนี่นะฮะเก่าแก่มากเลยฮะตลาดนี้นะครับ ตรงนี้นะครับสมัยก่อนเนี่ยเป็นร้านขายข้าวต้มเลือดหมู
ร้านเจ๊กชุย
ร้านชื่อร้านอะไรนะ
ร้านเจ๊กชุย
ร้านเจ๊กฉุยนะฮะอันนี้เป็นเจ้าของเดิมหรือเปล่า
คือลูกหลานรับมาแต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนมือ
อ๋อลูกหลานรับมา อ๋อแต่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย เอ่อเป็น ร้าน
ขายขนมหวาน
ขายขนมหวานแล้วก็เป็นร้านที่ขาย
ตรงนี้ขายเลือดหมู
อ่าข้าวเลือดหมูนะฮะ
ตรงนี้ร้านกาแฟนายเม้ง
อันนี้ร้านร้านกาแฟ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ตึกเก่าแก่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น
เดิมๆ
เดิมๆเลยนะนี่นะ สังเกตดูนะ
อันนี้ก็ขายยาไทยแต่สมุนไพรแต่ว่าจะสู้ร้านหมองวนไม่ได้
ใช่ ใช่แต่อันนี้อยู่ท่าน้ำตรงนี้เราอยู่ตรงท่าน้ำท่า
ท่าน้ำอ่าตอนนี้อยู่ท่าน้ำ
ท่าน้ำติดกับคลองบางกอกน้อยแล้ว
ใช่
เดี๋ยวผมจะมาพาท่านผู้ชมนะครับมาดู อดีตตรงนี้เป็นร้านตัดผม ชื่อร้านลุงปอ ลุงปอเนี่ยคือตัดผมหัวละห้าสิบตังค์ ในอดีต นี่ฮะร้านนี้ครับแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนเปลี่ยนไปแล้วนี่ฮะ
นี่ร้านตรงนี้ร้านตรงนี้ มันตึกไอ้ฝนตกเขื่อนถล่ม
ตรงนี้ฮะเมื่อก่อนนี้ นี่ฮะตรงนี้เมื่อก่อนเนี้ยตรงนี้มันจะ
ตัน
ตันตรงนี้เลยจะเป็นติดกับน้ำเลยนะคลองบางกอกน้อยแล้วตรงนี้จะเป็นร้านตัดผมของลุงปอ
อ่า
ลุงปอนี่ตัดหัวละห้าสิบตังค์ แต่ถ้าผมมาตัดเนี่ยแกเจอผู้ใหญ่มาก่อนแกจะตัดให้ผู้ใหญ่ก่อนเลย ผมก็รอไปรอไปรอไปแต่แกไม่ใช่เรารออย่างเดียวนะ แกมีน้ำใจให้กับเราด้วยนะครับก็พอรอนานๆปุ๊บแกจะบอกไปซื้อโอยุให้สลึงหนึ่งนี้ ก็แกก็คิดผมแค่สลึงเดียวแค่
อ๋อ
แค่โอยุเท่านั้น
ให้ค่าเดิน
ให้ค่าเดินค่ารอนานนะครับมาฮะนี่คลองบางกอกน้อย ตรงนี้คือท่าน้ำนะฮะเป็นท่าน้ำคลองบางกอกน้อย เอ่ออย่างเพลงครูหรือว่าอาจารย์ชัยชนะบุญโชติได้ร้องไว้ว่าสุดคลองบางกอกน้อยพายเรือตามหาบัวลอยจนเหงื่อพี่ย้อยโสมกาย ไอ้ท่อนนี้ยังพอฟังได้นะครับแต่ว่าโถเจ้าว่ายน้ำไม่เป็น ยังลงว่ายเล่นเพียงเห็นชื่นเย็นนิดหน่อย จมน้ำตายเลยว่ายน้ำไม่เป็นแต่ลงไปว่ายเล่นนะ <laughs> ก็เป็นเรื่องที่เล่าขำๆกันมานะครับ ตรงนี้ก็จะมีสะพานตรงนี้เนี่ยจะมาก่อนจะเป็นเสาเสาไม้นะเรือแท็กซี่เรือโดยสารเนี่ย
ท่าพระจันทร์
เรือหางยาวที่มาจากท่าพระจันทร์ที่จะวิ่งสู่คลองบางกอกน้อย นะก็จะวิ่งไปคลองบารมาศตลิ่งชันนะฮะบางกรวยอะไรเงี้ยก็ต้องมาผ่านคลองนี้เลยนะนี่ก็คือท่าเรือ
ไปทางนู้นหน่อยดิ
นี่นะ
วันนี้ก็ยังใช้อยู่ของนี้
นะตอนนี้นี่เห็นไหมนี่นี่ยังมีเรือโดยสารอยู่นะฮะ ครับแหมนั่งจักรยานนะฮะเนี่ยแต่ยังมีเรือหางยาว
เช่าเหมาลำเช่าเหมาลำ
เช่าเหมาลำนะฮะ ก็ตรงนี้เป็นที่มาเดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูนะฮะว่า ในไม่รู้จริงแค่ไหนนะก็ก็เป็นตำนานที่เขาเล่าสู่กันฟังนะฮะในเรื่องของโกโบริกับอังสุมารินเนี่ยนะคือทหารญี่ปุ่นจะมาตั้งกองทัพกันอยู่ที่นี่เลยนะในอดีตแล้วก็ใช้เรือระเบิดก็จะมาลงกันตรงนี้เดี๋ยวผมจะไปดูที่เกิดเหตุตรงหลวงพ่อบทน้อยที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะ
เราใช้เรือ
เดี๋ยวไปดูครับนะฮะว่าตำนานของโกโบริแล้วก็อังสุมารินเนี่ยนะอยู่ที่นี่ครับคลองบางกอกน้อยแล้วเดี๋ยวไปดูที่หลวงพ่อบทน้อย
คือคือคือโกโบริเนี่ยทุกคนคิดว่าเป็นนิยายเป็นการประพันธ์ขึ้นมาแต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริงคน
เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริง
คนอังสุมารินก็มีตัวตน
มีตัวตนนะฮะ
อ่า
ก็มีตัวตนที่นี่ก็พอไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็เรียกบ้านแขก
ชุมชน
บ้านแขกคือเป็นชุมชนบ้านแขกบ้านแขกนี่ทำไมถึงเรียกบ้านแขกคือบ้านมีคนอิสลามเยอะหรือคนคนแขกคน
อิสลาม อ่า
แขกซิกแขกอะไรที่ทำที่นอนขาย
อ่า
ในอดีตจะอยู่ฝั่งนู้นนะฮะผมก็มีเพื่อนที่เป็นแขกซิกเนี่ยที่เรียนด้วยกันเวลามันกลับบ้านทีมจะลงเรือข้ามฟากไปฝั่งนู้น
อ่าถ้าใครถ้าใครรู้จักพาหุรัตที่ขายที่นอนเยอะๆเนี่ย
นะฮะ นี่เขาจะอยู่ตรงนี้
นี่คือ แหล่งผลิต
แหล่งผลิตอยู่ที่นี่เลยนะครับ ฮะนี่คลองบางกอกน้อยนะครับเดี๋ยวไปนะไปกราบนมัสการหลวงพ่อบทน้อยที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเลยของย่านนี้นะครับไปครับ